วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะ อยู่ที่สวนลุมพินีในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างที่เห็นบรรยากาศด้านหลังขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่บริเวณโซน A ในบูธกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ภายในงานพบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และทางดรวิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ได้เดินทางมาที่บูธกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนลุมพินี พบกับกิจกรรมภายในงานสนุกสุดล้ำ กับเทคโนโลยีแห่งอนาคต ประกอบด้วย โรงหนัง เก้า ดี มาพร้อมกับควัน หิมะ น้ำ ลม เสียง และการโยกตัวด้วยระบบไฮดรอลิกส์ สร้างความรู้สึกเสมือนจริง ห้อง วี อาร์ Park เครื่องเล่น วี อาร์ สุดไฮเทค ผู้เข้าร่วมสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่เสมือนจริง ด้วยเครื่องเล่น วี อาร์ ที่มีหลากหลายรูปแบบ รวมถึงเกมจำลองการขับรถ เกมยิงปืนแบบ วี อาร์ ห้อง Immersive and Interactive ห้องที่ใช้เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวของผู้เข้าร่วม ให้มีส่วนร่วมไปกับนวัตกรรมสุดล้ำ ตู้โฮโลแกรม สัมผัสประสบการณ์การเล่นกับตัวหมูเด้ง ที่สามารถปรากฏในโฮโลแกรม พร้อมทั้งถ่ายภาพกับศิลปินหรือตัวละครในโหมดโฮโลแกรม นอกจากนี้ยังมีโชว์วิทยาศาสตร์สุดล้ำ ที่ทั้งสนุกและน่าทึ่ง การแสดงดนตรีและศิลปะสุดอลังการ ที่จะทำให้ผู้ร่วมงานตื่นตาตื่นใจ และกิจกรรมสอยดาว ให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมสนุกและลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมาย เปิดประสบการณ์ชมท้องฟ้ายามค่ำคืน กับผู้เชี่ยวชาญ ที่จะพาผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้สัมผัสความงดงามของจักรวาลแบบใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีบูธอีกมากมายในโซนกระทรวงอว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยนวัตกรรม นำสินค้านวัตกรรมมาจำหน่าย มาพร้อมสเปรย์อโรมา ครีมนวดแก้ปวดหลัง คอบ่าไหล่ และผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายภายในบูธ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจกิจกรรมภายในบูธ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สามารถมาร่วมงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณโซน A ณ สวนลุมพินี ได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
ค่ะก็ต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่กระทรวงอวได้เอ่อเข้ามาร่วมจัดงานกาชาดแล้วก็เอ่อ เข้าประกวดนะคะบูธ ซึ่งเราก็ เอ่อประกวดปีแรกเราก็ได้รับรางวัลชมเชยเลยนะคะ เช่นกล้อง เอ อาร์ วี อาร์ นะคะ เช่นห้อง Immersive ที่เป็น Interactive นะคะ หรือว่าที่มันเอ่อเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยก็คือโรงภาพยนตร์ เก้า มิตินะคะ รวมทั้งยังมีเรื่องของกล้องดูดาว ซึ่งเป็นที่นิยมของคนไทยอย่างมากนะคะ เราจัดดูดาวไปเมื่อเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่สวนเบญจกิติเนี่ยมีคนมาร่วม สี่หมื่น กว่าคนนะคะ
การจัดเกมสนุกๆนะคะในงานกาชาดและที่สำคัญในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ สอยกัลปพฤกษ์อวได้รับการตอบรับอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมเยือนบูธอวเป็นจำนวนมาก